สวัสดีค่ะ ต่อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ พบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ในช่วงเวลาเย็นๆนะคะ กับโอกาสดีๆที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก JoinAndCoin Corporation ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เรียกว่าพิเศษกว่าทุกวันจริงๆค่ะ นอกเหนือจากการนำเสนอสินค้าในเครือของบริษัท joinAndCoin ที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการในทุกวันแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะคะกับ e-wallet ซึ่งหลายคนเนี่ยเคยได้ยิน แต่วันนี้เข้ามาในธุรกิจของ joinAndCoin ยังไง แล้วก็ช่วยคุณเนี่ยทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้ต่อก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านเราด้วยนะคะ คุณสุทธิชัยอินใหญ่ค่ะ ฝ่ายการตลาด e-wallet นะคะ และคุณอิทธิพลศรีวิทยาจิตนะคะ ไอ ที Department ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเรียกคุณหนุ่มคุณป้อละกันนะคะวันนี้พูดถึง
ครับผม
e-wallet หลายคนเคยได้ยินมาบ้างแต่วันนี้เนี่ยเข้ามาในธุรกิจของ
ครับ
joinAndCoin แล้วจะมีส่วนช่วยให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยละกันว่า e-wallet เนี่ยมันคืออะไรเอาแบบอธิบายง่ายๆ ให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
ครับ ได้ครับผม
ค่ะ
e-wallet นะครับก็คือกระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าเงินที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือเราจะมีวงเงินในผ่านในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ที่ต่างๆทั่วโลกก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับโดย
อืม ค่ะ อืม
e-wallet เนี่ยสามารถทำนิติกรรมของทางบริษัทเนี่ยได้แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกันนะ
ครับผม
กระเป๋าปกติเวลาเราคิดภาพกระเป๋าเงินอะก็เป็นกระเป๋าเงินที่มีเงินของเราอยู่ในกระเป๋าสตางค์แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ถูกต้องครับ ครับใช่ครับ
คือเหมือนกับว่าเราต้องเอาเงินเนี่ยไปแบบไปอยู่ในระบบนี้ก่อนเนี้ยเหรอคะ
ครับ ถูกต้องครับผมครับเราก็จะมีเงินอยู่ในระบบนี้สมมุติอ่าถ้าครั้งแรกในการเปิดเนี่ยมีวงเงินอยู่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทละ
แล้วแต่เราเลย แล้วแต่
แล้วแต่เราจะ หนึ่งหมื่นจะแสนหนึ่งสองแสนก็แล้วแต่ที่เราจะโอนเข้า
เงินในกระเป๋าเรา ค่ะ ค่ะ
มาใน e-wallet นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าฮะซึ่งสามารถทำนิติกรรมในการขายสินค้าก็ได้นะครับรับสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้
อืม
นะครับโอนเงินระหว่าง e-wallet ก็ได้
ค่ะ
นะครับต้องการขยายศูนย์ก็ได้นะครับเราทำได้สี่นิติกรรมนี้
ค่ะ ซึ่งปกติแล้วอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจนิดนึงก่อนว่าเวลาเรามาเป็นสมาชิกเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นทั่วไปที่ไม่ได้ใช้ระบบนี้เนี่ย
ครับ
เวลาเราทำธุรกรรมการซื้อขายสินค้าการรับสินค้าเราจะต้องทำไงบ้างโดยทั่วไปปกติ
เราจะต้องมาที่สาขานะครับสาขาอยู่ไหนไม่รู้แต่เราก็ต้องเดินทางไปที่สาขานั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะสาขาทั่วประเทศเลยสมมติบ้านเราอยู่ใกล้รัชดาเราก็ต้องเดินไปทางไปตรงโน้นค่ะ
อ่ะเดินทางไปรัชดาก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำมันรถค่าเดินทางแท็กซี่อะไรก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเป็น e-wallet ล่ะเราก็ไม่ต้องเดินทางไปเราสามารถขายตรงนั้นได้เลยนะครับ
อืม เพียงแค่คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้อย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
ถูกต้องใช่ ครับขอให้มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีติดตั้งอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็ทำนี้ทำได้แล้วครับ
อืม ฟังดูน่าสนใจแต่ว่ายังคิดไม่ออกนะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ค่ะให้คุณหนุ่มเล่าให้ฟังลึกๆอีกสักนิดนึงละกันค่ะ
ครับ อ่าครับได้ครับผมอ่า e-wallet ข้อดีของ e-wallet นะครับหนึ่งไม่ต้องมีหน้าร้าน
ไม่ต้องมีหน้าร้านหมายความว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจของเราเองกำลังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าจะเปิดจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องมีหน้าร้านหาทำเล
ครับถูกต้อง
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับปกติถ้าเราจะมีหน้าร้านเราจะต้องลงทุนถูกไหมครับสินค้าจะต้องมากองอยู่หน้าร้านเรานะครับไม่รู้กี่พันรายการ
ค่ะ อืม ก็จะขายสักพันรายการก็ต้องซื้อมาสักพันรายการมาลงทุนแล้วมาจัดชั้นวางไว้ก่อนแต่อันนี้ไม่ต้อง
ถูกต้อง ไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนะครับมีแค่
ซื้อมาละ ไม่ต้องจัดไม่ต้องหาทำเล
ครับมีแค่ระบบคอมติ๊กลงในโปรแกรมมันจะมีรายการสินค้าขึ้นมาพันกว่ารายการ
ค่ะ โอ้โห
เราก็เลือกที่จะขายอะไรก็ได้ในนั้น
ประหยัดแล้วอ่ะไม่ต้องเอามากองแล้วเนาะหน้าร้านหนึ่งอย่างละค่ะ
<laughs> ครับใช่ครับ ครับผมไม่ต้องมีศูนย์กระจายสินค้า
อืมค่ะ
นะครับก็คือลูกค้าก็สามารถไปรับสินค้าที่สาขาไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด
คือเราไม่ต้องแบบว่าตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทเองแล้วก็มีศูนย์ย่อยแล้วให้ลูกค้ามาซื้อกับเราแล้วไปรับไม่ต้องละ
ใช่ใช่สมมุติเรามีลูกค้าอยู่เชียงใหม่เราเดินทางไปอ่าเที่ยวที่เชียงใหม่เกิดมีลูกค้าเราก็ขายที่เชียงใหม่ลูกค้าก็ไปรับที่เชียงใหม่ได้เลย
ค่ะ ในสาขาของบริษัท
ใช่พอวันต่อมาเราไปหาดใหญ่ขายที่หาดใหญ่ก็ไปรับสินค้าที่หาดใหญ่ได้เลยนะครับ
อืมสะดวกง่ายขึ้น
ถูกต้องครับผมไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้านะครับ
ค่ะ ไม่ต้องลงทุนยังไงคะ
ก็คือบริษัทเราลงทุนให้อยู่แล้วนะครับสินค้าจะอยู่ที่สาขา
ค่ะ อืม
นะครับเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็เอามาขายให้ลูกค้า
คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องเป็นสต็อกของเราเองค่ะ
ถูก ถูกต้องใช่ครับผมไม่ต้องจ้างพนักงาน
ไม่ต้องมีพนักงานเลย
ครับคือเพียงแค่เราคนเดียว
ค่ะ
นะครับคีย์ขายซึ่งง่ายมากนะครับเดี๋ยวทางคุณป้อจะอธิบายที
ค่ะ
ง่ายมากว่าจะขายยังไงทำยังไงทำคนเดียวได้
อืม ทำคนเดียวจบเลยพนักงานบางทีมันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะมีพนักงานต้องจ่ายเงินเดือนทุกเดือนก็ไม่ไหวนะ
ครับถูก ใช่ครับผมอ่าไม่ต้องทำบัญชี
ค่ะ อืม
นะครับไม่ต้องมีการวางแผน
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ทำธุรกิจนะคะคุณหนุ่มไม่ต้องวางแผนไม่ต้องทำบัญชีก็เจ๊งสิคะจะได้กำไรยังไง
คือ คือจริงๆแล้วทางบริษัทเราเนี่ย
ค่ะ
วางแผนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเพียงเพียงแต่ในระบบของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแผนการตลาดนะครับว่าขายให้ลูกค้ารายไหนสินค้าอะไรจะเลือกแผน
อืม
Twin Network แผน Balance Team
ค่ะ
บริษัทวางแผนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระบบอยู่แล้วเราเพียงแค่มาใช้ระบบของบริษัท
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดเกิดบางคนทำการตลาดไม่เป็นไม่รู้ว่าจะยังไงไม่ต้องเลย
ครับ ครับ ไม่ต้องเลย
เดินตามระบบนี้ไป
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ไม่ต้องเสียภาษี
โอ้โหดีตรงนี้
นะครับ อ่าฮะเพราะเพราะตรงนี้บริษัทอ่าแบกรับภาระตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับ ผู้ใช้ e-wallet ก็ไม่ต้องตรงนี้
ค่ะ บริษัทก็จดทะเบียนถูกต้องนะคะ ปกติเพียงแต่ว่าเราก็คือเหมือนเป็นแบบใช้ e-wallet แบบนี้สะดวกมากขึ้น ไม่ต้องแบบตั้งบางคนเนี่ยคือทำเป็นบริษัทจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
พอถึงเวลาเกิดบริหารไม่ได้ไปไม่รอดก็ต้องมาปิดบ่ริษัทยุ่งยากอีกเสียค่าใช้จ่ายอีกนะคะ
ใช ใช่ ครับผม
ค่ะ
อ่าไม่มีค่าขนส่ง
ไม่ต้องไม่มี
นะครับ คือลูกค้าสั่งมา
ค่ะ
เราต้องปกติเราจะต้องจ้างรถหกล้อรถอะไรไปส่งลูกค้าถึงที่บ้านหรือว่าอะไร
ส่งไปรษณีย์ส่งอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ใช่อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับก็คือศูนย์ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ
อืม ซึ่ง JoinAndCoin ก็มีศูนย์ทั่วประเทศอยู่แล้ว
ถูกเราอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
ลูกค้าอยู่หาดใหญ่
อืม
อ่า ขายผ่านเน็ตได้เลยลูกค้าก็ไปรับที่หาดใหญ่ไม่ต้องวิ่งมาเชียงใหม่ละ นี่ครับ
อืม ค่ะ ไม่เสียค่าขนส่งด้วยนะคะค่ะ
ครับแล้วก็ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยง
ครับ
ค่ะ ไม่เสี่ยงยังไงคะ
<coughs> ไม่เสี่ยงในเรื่องของอ่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้าผ่าน e-wallet เนี่ยคือ มั่นใจได้เลยว่าจะต้องได้สินค้ากลับไป เพราะจริงๆแล้ว
อืม
e-wallet อ่ะเราก็มีวงเงินของเจ้าของ e-wallet อยู่กับบริษัทอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกค้าเองเมื่อซื้อ ของผ่าน e-wallet ก็จะมี invoice ต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาที่บริษัท
ค่ะ
นะครับ เหมือนเป็นเครื่องการันตีรับประกันได้เลยว่าลูกค้าจะต้องรับสินค้าที่บริษัทได้เลย
ได้ของแน่นอนไม่ใช่แบบไปซื้อปุ๊บกับคนนี้มีคีย์คอมแล้วตกลงเราจะได้ไหมเราไปรับเนี่ยจะมีของไหม
ได้ของแน่นอน อ่า ถูกเพราะว่ามันจะมี message วิ่งเข้ามาในมือถือลูกค้าเลยเป็นเลขที่
ค่ะ
invoice นะครับ
อื
แล้วเอา
ม
message เนี้ย ไปรับสินค้าที่ศูนย์นั้นเลย
สะดวกมาก
สะดวกมากครับ
นะคะไปโชว์แล้วก็รับได้เลยแน่แน่นอนแหละเพราะว่าอันนี้เราสั่งซื้อไปแล้วนะมีหลักฐานยืนยัน
ครับใช่ครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นแบบภาพรวมของการทำธุรกิจสำหรับคนที่กำลังคิดว่าอยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจ แล้วก็อยากจะได้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อันนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ค่ะ
ครับผมอ่าฮะอ่าสำหรับอนาคตนะครับ อ่าทางท่านประธานของเราเนี่ยก็จะเปิด Modern Trade ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สินค้าที่มีณตอนนี้มีพันกว่ารายการ นะครับถ้า Modern Trade ตัวนี้เปิดมาเนี่ย มันจะรองรับสินค้าได้เป็นหมื่นรายการ นะครับต่อไปก็คือสินค้าในร้านจอยมาร์ทเนี่ยก็สามารถซื้อผ่าน
อืมค่ะ
e-wallet ได้เลย
ได้เหมือนกันต่อไปในอนาคต
ใช่ ถูกต้องครับ
สมมุติว่าจะซื้อน้ำปลาข้าวสาร
<laughs> ครับ
ค่ะ
ได้เลยครับขายผ่าน e-wallet ได้เลยแล้วก็ไปรับสินค้าที่จอยมาร์ท
อื
นะครับซึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็น
ม
เจ ซี Shop เร็วๆนี้
ค่ะ
นะครับซึ่ง Modern Trade ตัวนี้กำลังจะเปิดประมาณ เจ็ดแปด สาขาเร็วๆนี้
เป็นแบบสาขาใหญ่ๆ
สาขาใหญ่เลยครับ
ที่เป็นแบบว่า Modern Trade เลย
ถูกต้องใช่ครับผม
นะคะมีสินค้าครอบคลุมทุกหมวดหมู่เหมือนกับที่คุณไปซื้อสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ถูกครับ
แต่ว่าใหญ่กว่านั้นอีก
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับเพราะมีเป็นหมื่นรายการ
อ๋อ
นะครับ
เรียกว่าเอามารวมกันเลยเพราะปกติสินค้าใน JoinAndCoin ก็พันกว่ารายการ
ถูกต้อง
มีสินค้าที่จอยมาร์ทอีก
ใช่ครับใช่
อีกเป็นหมื่นรายการเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ก็ ถ้า ผู้ที่สนใจจะเปิดจอยมาร์ทนะครับ ก็ติดต่อผ่านทางผมก็ได้
เปิดจอยมาร์ทหมายถึงว่าเปิดเอ่อ
อ่ะเปิด e-wallet นะครับ <laughs> พอดีรับผิดชอบจอยมาร์ทด้วย
ค่ะ ทั้งจอยมาร์ททั้ง e-wallet จริงๆจอยมาร์ทก็มีคนสนใจถ้าแบบว่าจะอยากจะเปิดก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ครับ ได้เหมือนกัน
หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะเปิด e-wallet เอ้ยพอฟังแล้วมันน่าสนใจอยากจะทำธุรกิจแบบนี้
ครับ ครับ
จะเริ่มต้นยังไงติดต่อยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ติดต่อมาทางผมนะครับ โดยที่ ผู้สนใจนะครับ จะต้องเตรียมเอกสารนะครับ จะมีทะเบียนบ้านนะครับ บัตรประชาชน
ค่ะ
หน้าบุ๊กแบงค์ นะครับ แล้วก็ใบโอนเงิน
ค่ะใบโอนเงินเนี่ยคะ
ใบโอนเงินหมายถึงว่า จะเปิดจอยมาร์ทครั้งแรกเนี่ย
อืม
เรากำหนดไว้ที่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
โอนมาที่บริษัทนะครับ แล้ว แฟกใบอ่ะจะสะดวกแฟกก็แฟกมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วน ห้า ก็คือใบสมัคร แล้วก็ใบเพิ่มวงเงิน สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เวิลด์ เจ ซี ดอท คอม
ค่ะ
นะครับ เอกสารแบบฟอร์มในการสมัครนะครับ
ค่ะแล้วรายละเอียดทั้งหมดที่ต้องใช้อะไรบ้างนี่ดูได้ที่เว็บไซต์เลยไหมคะ
ดูดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับ
เผื่อใครฟังไม่ทันว่าอ่ะใช้อะไรบ้างนี่คือ
ใช่ครับ
e-wallet ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่ะอยากจะเปิดนะต้องมีเอกสารอะไรบ้างลองเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือคร่าวๆก็คือบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหน้าบุ๊กแบงค์
ครับ ครับ
ใบโอนเงินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะแบบเปิดเยอะแค่ไหน
แล้วแต่ครับ
ก็เป็นวงเงินที่จะใช้ในการหักไปเรื่อยๆเวลามีคนมาซื้อสินค้าแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามารถเริ่มต้นได้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
อันนี้สมาชิกของเราที่เป็นสมาชิก JoinAndCoin อยู่แล้วนี่สามารถเริ่มต้นได้เลยไหมคะ
ทันทีครับ
ก็คือแค่ติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ แค่ติดต่อเข้ามาเอกสารครบพร้อมเนี่ย
ทันที ค่ะ
ได้ทันทีครับ
และสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก JoinAndCoin แต่ว่าอยากจะพอฟัง e-wallet แล้วอยากจะมาร่วมธุรกิจนี่จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ขอให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ
อืม
แล้วสมัครสมาชิกมีเลขที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่อยมาเปิด e-wallet
ค่ะ
นะครับ ก็เปิดได้ทันทีหลังจากเป็นสมาชิกแล้วนะครับ
อ๋อก็ไม่ยุ่งยากสะดวกสบายติดต่อเข้ามามีเบอร์ติดต่อหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ เบอร์ติดต่อเบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า นะครับ สอง สอง หก สาม ห้า สอง แปด ครับ
นี่นะคะก็เป็นแบบว่าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆจริงๆไม่ยากนะเข้าไปดาวน์โหลดก็ได้เอกสารต่างๆในเว็บไซต์
ครับผม ครับ
ดับเบิลยู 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 นะคะขีดกลางนะ เจ ซี ดอท คอม นะคะแล้วก็ลองดูรายละเอียดละกันนะคะแล้วก็ว่าถ้าสมมุติว่าฟังแล้วเนี่ยสนใจแต่ว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมคืออาจจะมีข้อสงสัยอยู่นะยังไม่แบบเข้าใจชัดเจนโทรเข้าไปสอบถามคุณหนุ่มได้โดยตรงเลย
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
นะคะเอาละนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะต้องให้คุณป้อนี่แหละช่วยเจาะลึกๆนิดนึงละกันในเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับ
e-wallet แล้วก็การทำงานของระบบว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามันมีระบบการทำงานยังไงนะในธุรกรรมนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก JoinAndCoin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง JoinAndCoin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำ
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ JoinAndCoin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว JoinAndCoin กับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา j&C สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ j&C ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของ e-wallet ค่ะสำหรับหลายคนนะที่สนใจจะทำธุรกิจ เปิดธุรกิจ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นนะคะทำธุรกิจแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ไม่อยากจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะ ไม่อยากจะมีความเสี่ยง หรือว่าไม่ถนัดในเรื่องของการตลาดวันนี้นะคะ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นที่ Join Coin Corporation ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะเราคุยกันค้างเอาไว้ในเรื่องราวของ e-wallet นะเรียกว่าง่ายมากๆในการทำธุรกิจนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันอีกสักนิดนึงละกันในเรื่องของขั้นตอนต่างๆ ในการเปิดนะคะเดี๋ยวให้คุณป้อช่วยเล่าให้ฟังเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็กล่าวสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะผมก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะได้คุณต่อเชิญมานะออกรายการนะฮะก็ผมคงจะมาเจาะต่อจากครั้งที่แล้วของทางคุณหนุ่มนะฮะว่ามันง่ายยังไงมันดียังไงทำไมเราถึงอยากจะทำมันมีสี่ขั้นตอนง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเอกสารนะฮะชำระเงินนะขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่สองแผนกบัญชีเนี่ยจะตรวจสอบทุกอย่างนะฮะแล้วก็ทำการอนุมัตินะฮะ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนที่สามแผนก ไอ ที ก็จะตรวจสอบนะฮะว่าผ่านจากบัญชีมาแล้วหรือยังนะฮะ
อืม
เสร็จ ไอ ที ก็จะกรอกข้อมูลทั้งหมดแล้วก็อนุมัตินะฮะขั้นตอนที่สี่นะฮะผู้ใช้งานเนี่ยรอรับอย่างเดียวทางมือถือมือถือต้องติดตัวเลยนะฮะหลังจากนี้นี่มือถือมีความสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มือถือก็จะแจ้งไปว่าท่านเนี่ยได้รับสมาชิกแล้วนะฮะเป็นสมาชิก e-wallet แล้วนะฮะก็ประกอบด้วยคือเว็บไซต์นะฮะที่เข้านะฮะคือลิงก์นั่นเองนะฮะ
อืมค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วอลเล็ต นะฮะ
ค่ะ แค่นี้เลย ก็เข้าไปใช้งานได้
ใช่ฮะแค่นี้นะครับถูกต้องนะฮะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็จะประกอบด้วยรหัสนะฮะ
อืม
username password
แค่นี้เราก็จำเอาไว้แล้วพอต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้
แค่นี้เลย
username password เดิมล็อกอินเข้าไปปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ย้อนกลับไปหาคุณหนุ่มนิดนึงนะเมื่อกี้คุณหนุ่มบอกว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะฮะจะอยู่ทั่วโลกเลยก็ได้นะฮะอยู่ประเทศไหนจังหวัดไหนก็ได้ขออย่างเดียวให้มีคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสมัครเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย โดยขั้นตอนทั้งหมดที่คุณป้าพูดมา มีเอกสาร มีอนุมัติ มีฝ่ายบัญชีอะไรเสร็จสรรพเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราเป็นสมาชิกจอยคอเราก็แค่ยื่น
ครับ ถูกต้องครับ
รอนานไหมคะ
รอนานไหม
สักกี่วันแบบว่าอ่ะเสร็จละเนี่ยจบละสมัครเสร็จแล้วเราจะใช้ e-wallet ได้แล้ว
อ่านะฮะก็คือขั้นตอนนี้อาจจะต้องเรียนคุณตอนนิดนึงนะฮะจริงๆถ้าเกิดไม่ติดกระบวนการเรื่องเอกสาร
ค่ะ